สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเล่นเกนชินครับหัวข้อวันนี้ครับหนีอะไรไปไม่ได้นอกจากเรื่องของน้องกวานอี่นะครับซึ่งน้องกวานอี่เนี่ยกลุ่มดาวศูนย์น่าเปิดหาไหมคือหัวข้อในวันนี้ครับผม ถ้าเกิดถามผมว่ากวานอี่เนี่ย มีความน่าใช้งานประมาณใครนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ย น่าจะอยู่กลุ่มเดียวกับเวนตี้คลีครับคือ ถ้าเทียบความน่าใช้งานแล้วเนี่ยผมมองว่ากวานอี่เป็น ตัวละครระดับห้าดาวที่ ติด top ตอนนี้ ไม่ถึงกับ โอ พี ไม่ถึงกับเออ overpower ไม่ถึงกับทำให้เกมพังเกมเสียไม่ถึงกับทำให้เกมง่ายเกินไปแต่กวานอีเก่งมากๆเก่งตรงไหนอะมีคำถามตรงนี้ คือเราต้องอธิบายก่อนว่าความเก่งเนี่ยมันเทียบได้สามอย่างก็คือหนึ่งความเก่งด้านการเป็นตัว damage ก็คือยิงแรงทำ damage ได้แรง ความเก่งด้านการเป็น sub ดี พี เอส คือ ไม่อยู่ในสนามแล้ว support เรื่อง damage ให้กับทีมได้หรือความเก่งเนี่ยอย่างที่สามคือการ support ทีมเช่นการ heal การแจกเกราะอะไรพวกนี้ฮะ การอีหรือน้องกิเลนแล้วกันผมเรียกชื่อจีนผมเรียกไม่ค่อยถูก เก่งขนาดไหน คำตอบคือน้องเนี่ยไม่ได้เด่นเรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยตรงครับผมแต่น้องทำได้โคตรดีทุกเรื่อง คือถ้าเกิดเราเทียบกันตรงที่เวนตีเนี่ยเป็นตัวที่แบบรวบโคตรเก่งเลยอ่านี่คือจุดเด่นที่ที่เป็นเวนตีไม่มีใคร แก้ได้ไม่มีใครเทียบได้ครับผมแต่เรื่อง damage เวนตีทำไม่ได้นะ คือทำได้แหละเออทำได้แต่เวนตีสู้คีเรื่อง damage ไม่ได้แน่ๆนึกออกป่ะคือหน้าที่มันคนละหน้าที่กันอะ ปกติแล้วเนี่ยตัวละครจะมีความเด่นแค่อย่างใดอย่างหนึ่งครับเช่นเวนติก็คือรวบให้หมดสิ้นไปเลยคลีก็ระเบิดล้างโลกไปเลยแต่ตัวบางโคตร support ไม่ได้ แต่ น้องแพะเนี่ยครับกวานอีเนี่ย เก่งทุกด้าน เป็นตัวที่ออกแบบมาได้ยืดหยุ่นมากครับถ้าให้ผมนิยามความเก่งของกวานอีนะครับ น้องกิเลนว่าเก่งตรงไหน คำตอบที่ผมจะตอบคือน้องเก่งตรงยืดหยุ่นครับผมไม่ใช่ว่าน้องไปเล่นโยคะนะ ยืดหยุ่นตรงที่ว่าน้องไปตำแหน่งไหนก็ได้แบบดีด้วยย้ำนะครับไปตำแหน่งไหนก็ได้แบบดีด้วยแม้จะศูนย์ดาวก็ตามครับผม อันนี้ถือว่าเป็นการออกแบบตัวละครที่ผมค่อนข้างประทับใจมากๆนะฮะ คือ มันเป็นการออกแบบความยืดหยุ่นที่แบบไม่เคยเจอมาก่อน ถ้าเกิดเอา น้องแพะไปเล่น damage ก็สายชาร์จยิงครับ up skill การโจมตีให้ให้พรสวรรค์สุดแล้วก็เน้นการชาร์จยิงใส่ธนูเอมอสโบอะไรก็ว่าไปครับผมเน้น attack เพื่อให้ crit damage แรงๆครับผมอันนั้นน่ะคือไปสาย damage ได้เลยถ้าใครเคยดูคลิปของพวกที่เขาเอามาโชว์อ่ะยิงชายสามนัดตายเงี้ยยิงมังกรสองนัดตายเงี้ยแบบ นั่นโลกเจ็ดโลกแปดนะเว้ยเวลเก้าสิบแล้วนะเว้ยยิงตายกันอย่างนี้เลยเหรอใช่ครับผมนั่นคือน้องสามารถเล่นเป็นตัว damage ได้ไม่แพ้คลีนี่คือข้อที่หนึ่งเป็นตัว damage แบบ top ๆของเกมได้เลยตอนนี้ อันนี้ไม่พูดแบบ Clickbait นะ ไม่พูดแบบว่าคุณมาแบบเน้นการ support ปั๊มพลังด้วยใครนะเบนเน็ตไม่ต้องมาปั๊มพลังด้วยส่วนของซูโคนะ เอาแค่ตัวน้อง pure ๆอย่างเดียวเนี่ย เรื่อง damage ครับ น้องแพะเป็นระดับ top ของเกม อาจจะไม่ top เท่าคลีอันนี้ต้องยอมรับไม่ top เท่าดีลุก แต่ใกล้เคียงอะไปแต่แต่เออ ไปอยู่แบบปลายปลายน้องคีอะคือแบบเบียดเบียดกันได้อะเล่น damage ได้นี่คือข้อดีแล้วอะสมมติว่าเราเล่นการอีเป็นตัว damage เราเล่นได้และเล่นได้ดีด้วย การ sup damage ล่ะดีไหม คือไอตัว skill ultimate ของน้องเขาครับ ไอที่เป็น skill ulti น้ำแข็งตกลงมา อันนั้นน่ะ แรงนะเว้ย ไม่ใช่ไม่แรง แล้วคือตกแบบต่อเนื่อง สิบห้า วิ แล้วถ้าเกิดตกแบบโง่ๆ คือแบบตกซ้ายตกขวาตกไม่โดนบ้างนี่เราก็จะด่ามันเหมือนกัน แต่คราวนี้เนี่ยไอ ulti อันนี้เนี่ย มันนั้นตกทีตกบ่อยตกแม่นแล้วตกแรงครับ เอ้า แล้วมันตกแรงได้ไงอ่ะเกิดน้องเขาโตเป็น crit damage อ่ะ อย่างที่บอกครับตัวของการอีเนี่ย เติบโตเป็น crit damage แล้วน้องเล่นสายยิง damage ได้อยู่แล้วเป็น main ดี พี เอส ได้ เป็น main damage หลักของทีมได้ แต่พอมาเล่นเป็น sup ดี พี เอส ครับผม ด้วยความที่น้องเขาเนี่ย damage โคตรแรง ผลคือ skill ของน้องเขาที่ปล่อยออกมาเนี่ย ก็พลอยแรงไปด้วย และที่สำคัญ ultimate ของน้องเขา มัน cooldown สิบห้า วิ สิบห้า วิ มันต้องนิ้วข้างไหนวะ สิบห้า วิ เออ เออ นี่ถูกแล้ว สิบห้า วิ แต่ความยาวนานของ skill ครับ ก็ สิบห้า วิเท่ากัน ดังนั้นแปลว่า เมื่อเล่นกวานอีครับผม คุณกด ultimate ถ้าคุณรีพลังงานทันนะ คุณจะสับตัวมากด ultimate ได้อย่างต่อเนื่องเลย แปลว่าน้องกวานอีเนี่ย สามารถเล่นเป็น sup ดี พี เอส ได้อย่างดีด้วย คือแบบ เฮ้ย main ดี พี เอส ก็เก่งเหรอ sub ดี พี เอส ก็เก่งเหรอ คืออันนี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับตัวละครอื่น เช่น คลีเนี่ย กด ulti เรียกไอ้ดอกไม้ไฟออกมาช่วยยิงได้ แต่สับตัวดอกไม้ไฟหาย เวนติ ใช้ ultimate ดูดศัตรูได้ แต่การยิงไม่ได้แรงขนาดนั้น แต่ว่าตัวของน้องกวานอีเนี่ยทำได้ดีทั้งสองอย่าง คือชาร์จยิงก็แรง จะไปสาย ulti ก็แรง คือแบบ sup ดี พี เอส ก็ดีมากๆอ่ะ ถ้าเกิดเทียบเกมนี้เป็น tier S อยู่ที่แบบตัว top ของเกมนะ เรื่อง sup ดี พี เอส ครับ น้องแพ้เนี่ย ก็เกือบเกือบ S อ่ะ เออ อาจจะ S ด้วยซ้ำไปผมยังไม่ยืนยันเรื่องนี้ แต่เท่าที่ดูการเล่นมาเนี่ย ทั้งเรื่องของการเป็น damage หลัก และการเป็น sup ดี พี เอส เนี่ย น้องแพ้ทำได้แบบเกือบ top top ของเกมตอนนี้เลยครับผม ดังนั้นเนี่ย ถ้าถามว่าเปิดมาคุ้มไหม คุ้ม ศูนย์ดาวก็คุ้มครับผม คือที่ผมพูดนี่คือศูนย์ดาวล้วนๆนะ ถ้าคุณ topping up แบบคือคุณเติม top up เหมือนกับกินไอติมแล้วเติมของเพิ่มไปอ่ะ เพิ่มกลุ่มดาวครับ ยิ่งเล่นง่ายขึ้นไปอีก เช่นถ้าเกิดคุณเล่นเป็นตัว damage หลัก แล้วคุณ top up กลุ่มดาว ซี หนึ่ง มา คุณจะได้เรื่องของการ recharge พลังงานได้เร็วขึ้น แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการที่คุณเนี่ยสามารถ กด ulti แล้วเล่นเป็นตัวยิงเองเลยก็ได้เช่นกันครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าถามว่า กานอีเนี่ย เก่งไหมคำตอบคือเก่งตั้งแต่ศูนย์ดาวครับผม นอกจากนั้นครับ ความแรงของน้องเนี่ยมันยัง support ทีมน้ำแข็งด้วย อันดับแรกต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเล่นทีมไม่ใช่น้ำแข็งนะครับกวานอีก็เล่นได้เก่ง แต่ถ้าเล่นน้ำแข็งครับเน้นการอวยการอีหรือน้องกิเลนเนี่ยก็เก่งเช่นกันครับผมเพราะว่าน้องกิเลนมีเรื่องของการ ลดค่าต้านทานธาตุน้ำแข็งศัตรูลงได้จากการชาร์จยิงอ่านั่นคือ ซี หนึ่ง ซึ่งบอกเลยว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยอยากเล่นแบบ เขาเรียกอะไรนะ อยากเล่นแบบ ทีมน้ำแข็งอวยกวานอีก็เล่นได้ เล่นกวานอีกับทีมอื่นไม่ใช่น้ำแข็งก็เล่นได้ครับผมเพราะว่า มันไม่มีเงื่อนไขอ่ะเออ มันเหมือนกับเวนตี้อย่างนึงคือความเก่งของของกวานอีไม่ต้องการเงื่อนไข ขอแค่ออกมาแล้วกด ultimate ได้กด Elemental Burst ได้เก่งเลย ถ้าเล่น sub ดี พี เอส นะครับไปอยู่ทีมอื่นได้เลยครับไม่ต้องเล่นทีมน้ำแข็งแต่ถ้าเกิดเล่น main ดี พี เอส เนี่ย ก็อยู่ทีมอื่นได้เช่นกันนะคือมัน มันพูดยากนะเว้ยคือสมมติว่าคุณทำ ซี หนึ่ง เนี้ย แล้วมันลดเรื่องของการป้องกัน Cryo ลงคือน้ำแข็งมันจะแรงขึ้นเพราะเราลดป้องกันน้ำแข็งมันลงถูกป่ะ ตัวของกวานอีเนี่ย มันก็ยิงเป็นน้ำแข็งอยู่แล้วอะถ้าเกิดในทีมไม่มีน้ำแข็งเลยก็อาจจะเหมือนขาดทุนแต่กวานอีก็เป็น ดี พี เอส ได้ถูกป่ะดังนั้นเนี่ยมันจึงยิงน้ำแข็งได้แรงโดยที่ ซี หนึ่ง ของมัน ใช้ได้ดีทันทีเลยแล้วก็ไม่มี ซี หนึ่ง เล่นได้ไหมก็เล่นได้เช่นไปอยู่กับทีมแบบ ปกติของเราเอามาแทนตัวใดตัวหนึ่งในทีมเงี้ยแล้วก็กด ulti เปิด field น้ำแข็งตกจากฟ้ามาโอเคไม่ได้เรื่องของ ซี หนึ่ง ลด ป้องกันน้ำแข็งไม่เป็นไรเพราะตัวอื่นทำ damage ธาตุอื่นอยู่แล้วเช่นไฟสายฟ้าเงี้ย สรุป ไปได้ทุกทีมเลยนี่หว่า ไปได้ทุกทีมเลยเหมือนเวนตี้เลยแค่ไม่ได้รวบ บ้าพลังแบบเวนตี้เท่านั้น ถ้าถามว่าคุณไม่ได้เปิดหาเวนตี้ตอนช่วงเกมเปิดเนี่ย กวนอีน่าเปิดไหม ผมบอกว่าน่าเปิดนะ คือยอมรับอย่างหนึ่งว่าการ ใช้พายุหมุนดูดของเวนตี้เนี่ยมันดีจริงๆอันนี้เรายอมรับมันเป็นห้าดาว แต่ น้ำแข็งตกจากฟ้าของกวานอีครับ ก็ไม่ได้แย่นะคือดีด้วยซ้ำไปครับผมไอ้ท่าน้ำแข็งตกจากฟ้าเนี่ย ความแรงได้ ทั้งเรื่องของตัว เธอเองเนี่ย มันยิงแรงอยู่แล้วเพราะเติบโตเป็น crit damage พอ cooldown มันวนได้ตลอดเนี่ยมันก็กด ulti ได้ตลอดอ่ะขอแค่มีพลังงานเพียงพอผมดังนั้นเนี่ย ถ้าถามว่า กวานอี ซี ศูนย์ น่าเปิดไหม มันไม่ต้องคิดอ่ะมันน่าเปิด แต่ถามว่าเป็น must have หรือต้องมีแบบเวนตี้ไหม ก็คงไม่ มันเกือบคือมันเกือบเกือบจะ must have นะไอ้กวานอีเนี่ยมันใกล้เคียงมากจริงๆอ่ะ ผมอยากจะบอกว่าถ้าเปิดได้ควรเปิดอะเอออย่างนี้ดีกว่า เพราะว่า มันเก่ง คือทีมคุณขาดตำแหน่งไหนคุณเอากวานอีไปแทนได้ นี่คือสิ่งที่แบบตัวอื่นทำไม่ได้เลย ถ้าคุณมี ดี พี เอส หลักอยู่แล้ว คุณเอาคีไปก็ ดี พี เอส ซ้ำซ้อน damage หลักซ้ำซ้อน แต่ถ้าเกิดทีมคุณขาด ดี พี เอส ปั้นกวนอีเป็น ดี พี เอส ได้ เป็น damage หลักได้ ทีมคุณขาด sub damage คุณสามารถเอากวนอีไปเป็น sub damage ได้ มันไปได้ทุกทีม มันไปเสริม role ไหนก็ได้ และที่สำคัญคือมันเสริมได้ดีมากๆ นี่คือสิ่งสำคัญที่ต้องขอขีดเส้นใต้นะ กวานอีศูนย์ดาว เก่งทุกตำแหน่งครับผม สำคัญตรงนี้เลย คุณอยากอวยด้านไหนคุณอวยไปเลย จะเล่นเป็น สายทีมน้ำแข็งก็ได้ ทีมอื่นก็ได้ คือแบบ อเนกประสงค์สุดๆตัวเนี้ย เออ คือ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะถึงขั้นแบบ broken โอ พี แบบเวนตี้แบบครีหรือเปล่า แต่ที่ สี่สิบ ครับ คุ้มเปิดไปเหอะ ได้มาใช้งานได้เลย อันนี้คือ ถ้าเปิดไม่ได้นะ ก็จะพยายามเปิดหาจนกว่าจะได้อะเออ คือแบบ work มาก work จริง คือแบบ นี่มันเปลี่ยนทีมออกแบบเปล่าวะ หลังจากจงลี่มันนี่แบบทุกตัวดีหมดเลยอาเบโดก็หูโคตรน่าเปิด แต่กวานอีนะครับ คือโคตรของโคตรน่าเปิดอีกทีครับผม มันดีมากๆ ผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรมากกว่านี้แล้วอะ คุณลองใช้ดู หรือถ้าเกิดคุณยังไม่ได้ใช้ไปดูช่องอื่นรีวิวก็ได้ ที่เขาทำ ซี ศูนย์ ซี หก อ่ะ อีกอย่างที่อยากจะบอกคือตัวนี้ครับ ไม่จำเป็นต้องทำ ซี หก ก็เก่งได้ ซี ศูนย์ ก็เก่งแล้ว ซี สี่ คือรีดพลังได้มาค่อนข้างแบบสูงมากๆแล้ว ซี หก คือโอเคมันก็ท็อปปิ้งไป แต่เอาแค่ ซี ศูนย์ ครับ กวานอีเก่งน่าเปิดนะผม เอาหัวเป็นประกัน โอเค ตามนี้ครับสำหรับวันนี้ครับป่ารักขอตัวลาไปก่อน เจอใหม่กับรายการคุยกันชินครั้งหน้าครับผม แล้วถ้าเกิดใครสงสัยอะไรอยากคุยอะไรในคอมเมนต์นะครับ ได้เลยครับ เราคอยตอบทุกคอมเมนต์นะครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย